สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการ ทำระบบนะครับ เออไม่ใช่ดิ เขียนโปรแกรมนะครับ เช็ค ค่านะครับ ด้วยภาษา php นะครับ โดย เ เราจะทำฟอร์มมานะครับ แล้วก็ทำฟอร์มกรอกข้อมูลนะครับ มา หนึ่งฟอร์มนะครับ กรอกข้อมูลรหัสอะไรสักอย่างไปนะครับ แล้วเราจะใช้ if นะครับในการเปรียบเทียบนะครับว่า ถ้ามันเป็น ถ้าค่านี้ค่าตามค่าที่เราตั้งไว้เนี่ย ก็ให้แสดงข้อความ หรือแสดงผลอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นค่านี้ก็สามารถแสดงผลอีกแบบหนึ่งนะครับ สามารถประยุกต์ใช้นะครับทำระบบ login ได้นะครับ โดยไม่ต้องเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลเลยนะครับ พูดง่ายๆก็ทำระบบ login โดยไม่ต้อง ผ่านฐานข้อมูลนะครับอ่ะมาลอง ขั้นแรกนะครับ ก็ต้องเปิดโปรแกรมนะครับ <coughs> php นะครับ สร้างไซต์เรียบร้อยครับ new file ขึ้นมาเลย php นะครับ นี่ไม่ต้องไปสนใจนะครับ สร้างฟอร์มขึ้นมาหนึ่งฟอร์มนะครับก็เป็น ใช้ table นะไอ้ไม่ใช่ ใช้ฟอร์มดิ ฟอร์มนะครับ สังเกตจะขึ้นเส้นสีแดงกรอบเส้นปะสีแดงนะครับ คือฟอร์ม จากนั้นสร้าง table เพื่อ ความสวยงามนะครับ เวลาจัด เวลาจัดการกับ ข้อความหรือว่า ฟอร์มต่างๆนะครับ อืม กว้างไปไหม เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบนะครับ ตกแต่งก่อนตกแต่งก่อน สมมุตินะครับ Control M เพื่ออะไร อ่ะไม่ได้ไป ไม่ง้อ นี่ user นะครับ กับ password นะครับ นี่ผมไม่ตกแต่งสวยนะ เพราะ ไม่ได้ทำโปรเจกต์จบเนาะ เดี๋ยวทำส่งครูนะครับ ทำเล่นๆไม่ใช่ทำเล่นๆสิ ก็ทำคั่นเวลานะครับรอนะครับ รอข้อมูล เอฟ ที พี เนี่ย อัปโหลดไฟล์สามจิก สามจุดหก จิกขึ้นเซิร์ฟเวอร์ เอฟ ที พี ขึ้นไปเนี่ยไม่รู้คิดยังไงนะครับ อ้าว ระหว่างที่รอแล้วก็หาอะไรทำนะครับ ไปที่ฟอร์มนะครับ อันนี้คงจะมีพื้นฐานแล้วเนาะ มีพื้นฐานมาแล้วนะครับ มั่วๆไปเลยนะครับ ทำเหมือนเคยทำนะสร้างฟอร์มปกตินะครับ ตัวนี้ก็ใส่ user ตัวนี้ก็ใส่รหัสนะครับตั้งชื่อให้มันน้อยนะครับ user นะครับตัวนี้ก็เป็น pass พอขี้เกียจ จากนั้นใส่ปุ่มให้มันหน่อยนะครับ ปึ๊บตรงนี้เป็น submit นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม reset มีสองปุ่มนะครับมาตรฐาน ยู เอฟ โอ อ้าว ได้มาแล้ว ตรงนี้กึ่งกลางดีไหม ก็โอนะ สมมุติว่ามันสวยนะครับ ใส่พื้นหลังให้มันดีไหม ก็ทำไปก่อนก็บอกว่าทำไปก่อน ส่วนที่มันจะแสดงผลนะครับ ให้มันแสดงผลด้านล่าง เนี่ย เดี๋ยวเพิ่ม แถว นะครับ ผมจะให้มันแสดงผลด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่ อย่างเช่นถ้าเรา ข้อมูลถูกก็ ให้แสดงว่าบอกว่า login สำเร็จนะครับ ไปที่หน้า home อย่างนี้สมมติถ้ามันผิดก็บอกว่า ไม่สำเร็จนะครับ จะทำตรงนี้นะครับ ทำง่ายๆนะครับแล้วก็ ก่อนอื่นไปที่ฟอร์มก่อนนะครับ ไม่ใช่ คลิกตรงนี้นี่ ตรงที่เราจะเขียนโค้ด php ใส่นะครับคลิกแล้ว กด code view นะครับตรงนี้นี่ เปิดแท็กที่ php เลยครับ เปิดมา อืมอะไรดีล่ะ สร้างตัวแปรนะครับเพื่อรับค่านะครับ user นะครับ สร้างตัวแปรเพื่อรับค่ามัน เท่ากับ รูปแบบ ก็ post นะครับ นี่คือการเราจะรับข้อมูลแบบ post นะครับ เรียนกันมาแล้วแบบ post แบบ get นะครับ ฟันโนสองข้าง ตรงนี้ใส่อะไรนะครับ มาที่ user เลยครับ นี่ครับ ชื่อ text field นะครับ user นะครับ copy หมดเลย มาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงโค้ดเราเนี่ย นี่ครับ ใส่ลงไปนะครับ user นะครับ เพื่อจะรับพูดง่ายๆก็คือสร้างตัวแปรนะครับ ชื่อ user นะครับ รับข้อมูลรูปแบบโพสต์นะครับ ที่ field ไหน field นี้นะครับ ตัวที่สองก็เหมือนกันครับ pass เท่ากับปึ๊บปึ๊บนะครับโพสนะครับ นี่ข้อดีของ Dream นะครับ มันมีฟังก์ชันให้เรามาดูครับ นี่ text เรา text field ชื่อ pass นะครับ ใส่ลงไปนะครับ ถ้าใส่ไม่ตรงกันเนี่ยก็คือผิดนะครับ ส่งข้อมูลไม่ได้ครับ ไม่สำเร็จเออผมลืมไป ที่ฟอร์มเรายัง ฟอร์มตรงนี้ครับนี่เห็นไหม method post นะครับ action นะครับ จะใส่ไม่ใส่ก็ได้ปกติ ผมไม่ใส่ แต่ตอนนี้ผมก็ใส่เป็น sharp ก็แล้วกัน เพราะว่าจะให้มันส่งข้อมูลในหน้าเดียวนะครับ ไม่ได้ส่งข้อมูลไปหน้าอื่นนะ เนี่ยส่งมาตรงนี้เนี่ยอ้าวเสร็จแล้วเอาง่ายๆนะครับ มาเปรียบเทียบใช้ if else นะครับ if นะครับ ถ้านะครับ password นะครับ ถ้าข้อมูลในตัวแปร user เนี่ยเท่ากับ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 อะไรนะอภิชาติอะไรกันนะครับไม่ไม่ใช่สิอภิชาตินะครับ และนะครับและ password นะครับไอ้อันนี้มันและที่ไหนเราและนะครับ ตัวแปร pass มีไหมและตัวแปร pass เท่ากับเท่ากับหนึ่งสองสามสี่สมมติว่าหนึ่งสองสามสี่เป็นรหัสนะครับที่เราตั้งไว้ ให้มัน แสดง ผลคำว่า login นะครับ ปกติผมบอกว่า login complete นะครับผมเขียน complete ไม่ถูกครับ login เรียบร้อยนะครับ โอ้กว่าจะเปลี่ยนภาษาได้ ตืดตืด แล้วถ้ามันเป็นอย่างอื่นล่ะ E L S E L นะครับ ถ้าเป็นอย่างอื่นก็ให้มัน บอกว่า ก็น่าตรวจสอบ user และรหัสผ่าน ดีไหม ก็ดี ท่านเป็นอย่างอื่นนะครับ พิมพ์ผิด ท่านเป็นอย่างอื่นนะครับ ก็ให้มันแสดงคำว่าอะไรดี ท่านเป็นอย่างอื่นนะครับ ก็บอกว่า user pass w w R D ไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ ถูกต้อง นะครับ อะไรประมาณนี้ครับ ลองเซฟเออผมยังไม่เซฟนี่หว่า เซฟไว้ที่ เว็บ ไม่ไม่ใช่ ตอนนี้ผมใช้เซิร์ฟเวอร์จำลองนะครับ เซิร์ฟนะครับ php testing login อย่างเงี้ยสมมติ login นะครับไฟล์ php อยู่ไหนเอ่ย เซฟนะครับ ลองรันดูครับ Explorer ปรากฏว่า รหัสผ่านไม่ถูกต้องนะครับ เพราะ ทำไมถึงไม่ถูกต้องเพราะเรายังไม่กรอกอะไรเลย นะครับ user ไม่ใช่ อภิชาติ หนึ่งสองสามสี่ submit ไม่ถูกนะครับ เป็นอะไรวะ เสียฟอร์มเลย ทำไมมันไม่ถูกครับ ไปดูที่โค้ดเราก่อน หนึ่งสองสามสี่นะครับ ผิดตรงไหน ก็ ก็แหละก็ถูกแล้วไง อภิชาติอ๋อ พิมพ์ชื่อตัวเองผิดนะครับ แล้วไปพิมพ์อยู่โน่นอีกแบบหนึ่ง ทำไม เอาทีนี้อภิอะไรทีนี้อภิชาติ หนึ่งสองสามสี่ ปึ๊บไม่ถูกอีกนะครับ สองสามสี่อภิชาติ ก็ถูกแล้วไง อ๋อ อ๋อ เงื่อนไขครับผิดตรงเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขบอกว่า ถ้า เอ้ยไม่ใช่ชื่อตัวแปรผิดโอ้ย โอ้ยโอ้ย นี่ครับชื่อตัวแปรผิด ถึงชื่อตัวแปรจะถูกก็ ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเราตั้งเงื่อนไขว่าถ้า user ที่รับมาเนี่ย กับรหัสผ่านที่เรารับมามัน มันเท่ากับ มันเท่ากับข้อมูลที่เรา เราตั้งค่าไว้นี่ มันก็จะบอกว่า login เรียบร้อย ก็ถูกแล้วไงโอ้ อ้าว ทีนี้รันดูครับ อืม อืม หนึ่งสองสามสี่ ดูมันจำรหัส โอเค login เรียบร้อยเห็นไหมครับ ระบบ login แบบง่ายนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่า ไหนล่ะ ยังไม่กรอกอะไรเลย ไหนเดี๋ยวเอาใหม่ ยังไม่กรอกอะไรเลยบอกว่า user กับ password ผิดแล้ว มันหาเรื่องนี้ว่า พิมพ์ผิดนะนี่ วิธีการก็เอาใหม่ครับ เอาเงื่อนไขมาอีก นะครับ if นะครับ ถ้าครับ use ถ้า ถ้าตัวแปร user นะครับ เท่ากับเท่ากับ none none ก็คือค่าว่างนะครับ และนะครับ และไอตัวแปร pass เนี่ย เท่ากับเท่ากับ none นะครับ เอ้ย นั้นเขียนผิดเปล่าอ่ะ นั้น แอล แอล แหม อ้าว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  ปริ้นอะไรดี ปริ้นก็ได้นะครับ จะใช้อันนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมว่าอันนี้จาบกว่า ปริ้น อะไรดีล่ะ กรุณา กรอกข้อมูล เอาละ มาลองรันดิ กรุณากรอกข้อมูล user ไม่ถูกต้อง ต่อกันเลยครับทำไมครับ ก็เพราะว่า มันไม่มีคำสั่ง หยุดนี่ครับ อยู่ตรงไหนเนี่ยมาดู if ตรงนี้ใช่ไหมอ่ามัน มันทำงานใน เงื่อนไขนี้แหละปึ๊บ แล้วมันก็จะทำงานในเงื่อนไขนี้ต่อนะครับเพราะว่ามันไม่มี คำสั่งให้มันหยุดนะครับ ก็แสดงว่าเราต้องสร้างคำสั่งมานะครับก็คือว่าถ้า มันเข้า มาเงื่อนไขนี้แล้วนะครับแสดงข้อมูลนี้แล้วก็ให้มันหยุดนะครับไม่ต้องไป รัน ต่อนะครับ โดยใช้คำสั่ง e exit นะครับ พิมพ์ถูกไหมเนาะ x โอ้ถึงเฉย exit นะครับ อ้าว กดเซฟทีนี้เอาลองรันครับ เห็นไหมกรุณากรอกข้อมูลลองใส่มั่วๆไปครับ user รหัสผ่านไม่ถูกต้องครับลองใส่อันที่มันถูกสิ อภิชาตินะครับ รหัสหนึ่งสองสามสี่นะครับ login เรียบร้อยครับ เอฟ ที พี เสร็จอย่างเพิ่งได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำคลิปใหม่ต่อ อ้าวนะครับเสร็จแล้วนะครับระบบ login โดยไม่ต้องใช้ ฐานข้อมูลครับง่ายๆ stop ตรงตรงไหนเนี่ย เฮ้ย stop Camtasia ยังไงนี่ ชิบหาย อะไรวะ เอฟ สิบ นะครับ